อย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะรักนะ รักนะ
ขวัญข้าเจ้าจะได้ลีไหลหลาย
ควันมาแล้วเด้อนี่
ถ้าอายบ่เมา คือสีบ่เฮ็ดหยังคะหญิง ทำอะไรคะ
ของขวัญค่ะ
โอ้ได้อย่างนอ คลิปออกมานี่หูเลย
งานก็ได้
ของน้องโบเป็นหยัง ของภายนั้น
ของนาย
พี่น้องเอ้ยนี่นะเขาจะตีกลับนะไม่มีคนรับนี่ของใครเอ่ย
อันนี้ของหนูนะ
ของพี่นวพร ตีกลับนะคะนี่ ติดต่อมาหาอายในอยนะจ๊ะ
พี่เก๋ตัวหนูก็มีนะ
นะ
เดี๋ยว
แล้วตีกลับเพิ่นก็ไม่ได้บอกอายเลยว่าตีกลับนะ นี่ตีกลับ ผงเนาะทุกคนจ๋า
ใช่
ตอนนี้สินค้าของเราก็ยังมีอยู่ประมาณนี้เนาะวันนี้ เค พี พี ก็มีเอามาดิเอานี่ของป้าอายมาสิเอวาไปจับหน้าตอนเย็นเอามา มันคืออะไรลูกมาอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นเอาดีๆคืออะไรคะ
หนอน
ไหนมันคือหนอนเดี๋ยวป้าจะเอาไปจับฉลากนะคะของพี่เกดก็กำลังแพ็คของน้องโบนี่ประมาณ
อยากแกะตัว
เอ่อห้าร้อยบาทนะคะ เปิดกันเลยห่อตอนแรง นี่ของป้าอายนะคะ
นี้
เสียง
สี่ร้อยน่าอาย
เลย ฮะ
ให้มันเอากระดาษชูกันมารถเนี่ย
อืมอืม
กันปะ
คือ ไอ้แรกๆนะอาจจะทำเป็นรางวัลละ ห้าร้อยแต่ว่า
กันไก่ดู
เอาแบบว่าแบ่งกันดีกว่าเนาะเพื่อแบบว่าเด็กน้อยพรุ่งนี้ได้ แต่ว่าว่าบ่ว่าบ่เคยได้ น้องเจ้า เดี๋ยว
อยากได้
ของตีกลับ
หนูก็อยากได้
อยากได้ไหมลูก
อยาก
หนูอยากได้อะไรมานี่ก่อนเรียกถ้าอยากได้น่ะ
อยากได้ก็มาส่งไป
มานี่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนปิดดีๆมาอยากบอกเขาสิว่าอยากได้อะไรมะ
จะจะจะไปเอาตัวนั้นด้วย
อันนี้ของนี่คือติดเนื้อหมูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเรื่องงามยามดีปีใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรดีๆใช่ไหม
ใช่
ชีวิตดีๆก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเราอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะทุกคนจ๋าเออวันนี้ก็ช่วยกันห่อของขวัญแล้วก็ไปจับฉลากตอนเย็นนะคะปีใหม่นี้นะไอก็ไม่มีอะไรให้นอกจากน้ำปลาร้านะเอาเอาไปตำส้มตำนะลูกนะข้างในนะเอ่อน้ำกระปงน้ำกะปินะลูกนะ เด็กน้อยสองคนนี่เป็นเอ่อเบื้องหลังของความสำเร็จของ เค พี พี เลยนะคะแต่ว่าเวลาให้ประเทศเป็นอีกอะเป็นสินน้ำใจให้เพิ่นอยู่ได้เนาะเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้นะไอก็ มีน้ำใจเล็กๆมาให้ไปแบ่งกัน
ไหนก็ได้
คนละครึ่งอะ
พี่เกด
นี่นะคะ เพราะว่าสองคนนี้เพิ่นซีซอยอาจตลอดแล้วเพิ่นก็มาอยู่มากินปาดคนในครอบครัว แต่ถ้าถามว่าอายให้ทุกวันไหมก็ให้ทุกวันเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นวาระที่แบบว่าสำคัญก็คืออาจจะเป็นวันเกิดวันปีใหม่อะไรเงี้ยเขาเราก็จะให้ข้าเจ้าต่างหากนะจ๊ะเนาะใครจะเป็นคนรับรับด้วยกัน ไปแบ่งครึ่งกันนะคะ ไปแบ่งกันเองนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะรักนะ รักนะ ขอบคุณค่ะ
แม่ทองฟ้า
น้ำตาจะไหล
แม่ทองฟ้าสีคราม
กับลูก
ดาวและเดือน
เอ้ยป้าป้ารีบแพ็คแล้วเราจะไปช่วยข้าเจ้าทำงานติดดิน อันนี้พี่สาวเพิ่นเฮ็ดน้ำยำจ้ะฟรียำหมกสมองกินข้าวก่อน ไม่ต้องโบไปใส่หน้า มาวอร์มตับเร็วเสียงจนสะท้านไม่จะบ่ายโมงละเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะทุกคน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตอนจัดงานแล้วเนาะตอนจัดสถานที่แล้วก็กินข้าว
ทำมาลงแหวนทำห้องสุกจมคอยกันนี่ของกินดีหลายหลากจะเมี่ยงมากเขียวแดงแดงกับมันเป้งมันอ่อนกล้วยอ่อยกรวางเป็นท่านนวลจันทร์หอมรูปไหลมีแต่หัวดอกไม้สุกสวมเกษา
คำอวยพร ไข่โลดอก
แล้วล่ะตาเว้าแล้วก็แล้วล่ะ มีแต่ดอกขัดเข่าเบ่งบานจุ่มกีตกแต่งดีจังได้เอิ่นเอาขวัญว่ามาเด้
มาเด้อควันเอ้ยมาเด้อควันเอ
อ ตกเถียงก็มาเด้อ ตกเก้าอี้ก็มาเด้อมานะขวัญนะ
้ยมาเด้อมาเด้อ
ตกเก้าอี้ก็มานะ
ปีใหม่เลยให้มีแต่โชคกับลาภได้ให้ดีได้
ขวัญหัวมาอยู่น้ำหัวอย่าล่ะ
ควันมาอยู่กับโตกับ
ขวัญตามาอยู่น้ำตาอย่าฝากขวัญปากมาอยู่น้ำปากอย่าหนีขวัญเกสีเกตเจ้าตั้งแต่เท่าจองผม
ตากับยายกับลูกกับหลานได้ อยู่ใส่ก็ให้มาได้ควันน่ะได้ควันเอ้ย
มาเชื่อชมของไม่ขวัญไหลขวัญมือขวัญสะบือทองน้อยอย่าขาดคอยมาอยู่น้ำตูว่ามานะขวัญนะ
มาเด้อควันเอ้ย
ขวัญแข่งจะได้ลีลาลาขวัญขาจะได้ลีลาลาย
ควันเอ้ยมาแล้ว
มานะขวัญนะอ้าวหัวแสนอ้าชันตะวักษาอายุวักษาอภิสิทธิ์พระวันตุเตมันยืนมันยืนอ้าว
เออ
พอแล้ววันนี้อย่าตบเก้าอี้
ปิดนะคะนี่นะ
เลยบอกว่าอย่าตบกับเตะเลยถ้าตบกับเตะว่ามีมึงไปซ่อนจักสิไปอยู่ลูกอยู่ไส ตกเถียงเหมือนนั้น
ไป
อีกวันต่อมาไปตกเก้าอี้ทางหลัง เออไปซอยตาซอยตาอยากได้ม่านไม่ไฟให้นาเอ็น ตกมาลูกสาวเป็นพยานหมดความตกนั้นเห็นเห็นอย่างนี้ไว้
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่ใจ
อย่าบอกว่ามืออื่นเลยตกเกือบเตะแห่งนักได้ตกเกือบเตะได้ไปซ่อน
ได้เป็นครอบครัวได้ลูกหลานนี่
ง่อยแล้วเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งได้ปีใหม่แล้วก็ให้หมดได้
เออ
ความ
มานะ
ความโศก
ลูกควันนะ
ได้
เออ
มานะเลขเงินนะ
ขวัญนะ
ขวัญนะขวัญ ใช่เงินเดี๋ยวเลขเดี๋ยวได้
มานะขวัญนะขวัญแข่งเจ้าจะได้ลีลาลา
ขวัญอยู่นี่แล้ว
ขวัญคาเจ้าจะได้ลีลา
เหลือควันมาแล้วเด้อนี่ว่ะ
เออยายเอ้ยมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานนะจ๊ะ
บดีไอติมไปกับปีเก่าเนาะขวัญก็ได้กลับคืนมาแล้วชอบคืนมาเนาะยายเนาะ
มากินนวดจำปน ผัวพากลขุดตอผัวพยองเงินล้านมาอยู่บ้านนำกันยายเอ้ย
แอน
เออล่ะมาคนผูกยาย
เอา
ก็มาต้องกันอ่ะ
ลุงผูกมาอะไรวะ
เออไฟพวกกับพวกพวกกันหมด
โอ้ยผูกซื่อๆกับผูกนะ
มึงมีเลย
พูดเองนะ
เอาเข้าไว้
พูดเองนะ
เอวาผูกยายขา เอวา
เขียวก็พอ
ได้เพื่อนแล้วไม่ผูกยายเหรอขา
ได้ซองอยู่มึง
ได้มั้ยได้นะ
เอาบ่ได้ได้
ว่าได้เบี้ยเงี้ยก็จะตาย
เออเอ้ย ดังแล้วไปมักเจาะเรียวเชิญทุนเกือบกับเจ้าได้หาไหนเด้อยาย อ่ามานะขวัญนะ ขวัญแข่งมาอยู่น้ำแข่งลอง เพชรแล้วก็ได้ผูกแขนคืนมากลัวเขาค่าจ้างแล้ว
เออ
ค่าทำม่านไม่ไผ่
มีแห้งอยู่กับลูก
เอาที่ช่วยอะไรจูดอะจูดอะจูดอะเอออย่าจูดอะจูดนะว่ามันเหม็น
ผูกยาย
จูดจูดมาเมื่อพอสองสามลำถึงตีละกองถึงจะโล
ลมลมมันก็งามขนาด
ลมก็งามลมก็
ลม ลงเลย
ลูกลูกทั้งสามคนมาเป็นพยานในการล้ม
เออล้มไม่ได้ว่าต่อสู้ขัดคืนในการล่มเลย ไปหาหน่อใหม่ไปหายังนำเจ้าละปุ้มละปุ้มเสียงห้วยละปุ้มปล่อยละปุ้มปุ้มเลยได้ตกละปุ้มปล่อยเลย
โอ้ย มึงหันมาเลยยินแต่ลูกปุ้งไปก็โลดแม่เหมือนยายต้องปั่นถูกส้มมากินพูดแก่จอดไป ร่างร่างโก้
ขึ้นเตียงมือนั่นจะให้บักอาดนั่นจะได้ตีเรือยีนี่นะมาคัด เสเนนเดี๋ยวให้อาดทาสี ขึ้นไปน้อยนึงก็ตกพลิกลงมาทางบันไดตีหัวอีก อีกสองมือต่อมาอีกสองต่อมือต่อมาเฮ็ดยังตาเออเฮ็ดมันไม่ค่อยเฮ็ดนะเอ็น ไม่ค่อยซอยบ่
มาหอม
ไว้ไว้อ่ะ
เอาตาเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งคือกันในตาก็ได้ ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลาน
รักเลย
จ้า
อยู่ไปนานๆ
จ้าคือ
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนยายไปนานๆอยู่ด้วยกันนะตานะ
รอดูยายรอดูยายจีบงแกระอีก
อยู่ถ้าบอกบักอันนี้นี่
คืนสู่ลูกสู่หลาน สิบเท่าสาวเท่าเด้อ เดี๋ยวจะมาซื้อของ
อะไรความ
ไหน
ไปทำไต้ฝุ่นเหรอ
พี่ฝุ่น
ไม่เป็นไรลูก
เด็กดีเด็กดีเด็กดี เด็กดี
เกณฑ์เอากระบองเพชรออกให้น้องนะคะเดี๋ยวมันสิมันสิปักมือน้อง
นั่นนี่อ่ะห้าร้อยกิ้วกินเลยลูก
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท
บอกแนวไหน
บอกเลย
เออ
บอกกัน
บอกกันเลยบอก เค พี พี นะครับกำลังทำพิธีผูกแขนวันปีใหม่
ปีนี้ก็เป็นปีแรกมันอาจจะได้เงินเอ่อคนชรา แบ่งกันเด้อจ้า
ได้
คอยตาอยู่บ้านคอยยืนอยู่เป็นโพลมใจให้ลูกให้หลานไปนานๆเนาะอะไรไม่ดีก็ขอให้มัน ไปกับปีเก่าปีใหม่แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
จะคืนไปหาลูกหาหลานเออเป็นสิบเท่าสาวเท่าด้วยเฮงเฮงเคพีพีรวยรวยเด้อเจริญร่ำรวยเออ เจริญร่ำรวยร่ำรวย
สีม่วงพอ
เออม่วงกับม่วงบ่เป็นหยัง โอ้ลง
พอดีโอ้ยบ่หอดอุ้มเอาอุ้มกอง
ตอนนี้มันจะ
ลอยนึ่งผูกไป
เฮ้ยเราชาวบ้านเอาหนาเนาะ
เราโอนเอา
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าดีกวด
เรามีเงินในบัญชี
อ้าวตาอายุมันขวัญยืนเงินไหลนองทองไหลมาอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆให้อยู่ดีมีแหงอย่าเจ็บไข้เด้อ เบิ่งแยงลูกเบิ่งแยงหลาน
ทุกคืนสุลูกสุหลานสุขุมทุกคนเด้อ จะได้ใครที่นี่เออบ่ว่าลูกบ่ว่าหลานปีใหม่นี่ขอแต่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำมาค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยทุกผู้ทุกคน
กินว่าไป
เดี๋ยวนะ
แล้วก็แยกย้าย
เมื่อละฮะเอ้าย่างเมื่อละเอาไปฮะ
เออ มันอย่างเงยถือว่าเอ้ามารอดไปหันกัน
มันอย่างหอดนกเออไก่
มือหันตาเป็นคุณ
จากมันเมื่อหอดเฮือนจากบ่ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อเด้อปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่โอ้ยตักติดจ้ะ สมบูรณ์นะคะทุกคนขอบคุณพี่น้องอีกทีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย